มีคนเคยบอกเอาลูกลุงไปทิ้งไหมมีบอกลุงมาเลี้ยงไว้ทำไมเดี๋ยวพวกนี้มันทำให้ลำบากนะติดขัดต่างๆเอาไปทิ้งกรมประชาสงเคราะห์เลยไปฝากเขาเลี้ยงเถอะเราได้มาทำมาหากินลุงก็มองหน้าเขาคุณกล้าพูดเนาะแม้ทั้งหมาเองมันคลอดลูกมันยังรักเลยถึงแม้ว่าผมเนี่ยเป็นคนคลอดเขามาแต่พฤติกรรมต่างๆที่ออกมาเนี่ยเราสองคนเป็นผู้กระทำให้เขาเกิดมาเราต้องรับผิดชอบครับ จุดเริ่มต้นนะครับลูกลุงพอคลอดเสร็จแล้วปรากฏว่าเด็กคนนี้ร้องไห้ผิดปกติลุงก็เลยบอกภรรยาว่าช่วยถามอาจารย์หมอทีว่าเด็กคนนี้ร้องไห้ผิดปกติเป็นเพราะอะไรพอวันรุ่งเช้าลุงก็ไปโรงพยาบาลเหมือนเดิมแหละปรากฏว่าลูกลุงอ่ะมันไม่ได้อยู่ห้องเด็กอ่อนเราก็ไปถามแฟนว่าตกลงลูกเราอยู่ตรงไหนล่ะเขาบอกว่าลูกอยู่ห้อง ICU ปรากฏว่าเข้าไปห้อง ICU นี่เขาอ่อนนะเพราะอะไรครับเพราะหลังมือของลูกผมเนี่ยข้างร้อยกว่ารูอ่ะเป็นก้นหอย เราก็ถามพยาบาลบอกว่าพยาบาลฝ่ามือเนี่ยที่เป็นรูๆเนี่ยเป็นรูอะไรเขาบอกรูเข็ม พออาจารย์หมอมาเขาบอกพ่อเด็กเดี๋ยวเด็กไปเอ็กซเรย์นะคือเอ็กซเรย์เขาคือปกติหมดพอเลี้ยงเขาได้สักพักใหญ่ๆเด็กปกติโดยทั่วไปแล้วเนี่ยประมาณ5 เดือนถึง6 เดือนเนี่ยคอกระหลังจะเริ่มตั้งชันปรากฏว่าลูกลุงมันอ่อนมืออ่อนหลังอ่อนคออ่อนผิดปกติแต่หมอบอกว่าให้ทำใจเพราะเด็กอยู่กับเราได้ไม่นาน มันเป็นความคิดชั่ววูบในขณะหนึ่งที่คนมีการท้อถอยมันไม่มีกำลังใจเครียดทั้งเครียดทั้งเหนื่อยเราเลี้ยงเขาอย่างเดียวเราไม่มีอะไรรับมีแต่รายจ่ายลุงกระซิบบอกหูเขากระโดดน้ำตายมันว่าหนูก็ว่ายน้ำไม่เป็นพ่อก็ว่ายน้ำไม่เป็นโอ้กระโดดน้ำตายเฮียตายแน่นอน ไอ้ความคิดมันเปลี่ยนแปลงออกไปคือว่ามีพยาบาลท่านหนึ่งเขามาสะกิดหลังไหล่ลุงบอกว่าลุงลุงอยากเห็นอะไรไหมเขาก็ไปเปิดห้องให้ลุงดูเราก็ดูนะเขาก็ถามว่าลุงเป็นไงบ้างล่ะมีกำลังใจมากขึ้นหรือยังลูกลุงสามารถตอบสนองกับลุงได้เล่นกับลุงได้แต่เด็กในห้องทั้งหมดที่ลุงเห็นอยู่เนี่ยเขาตอบสนองไม่ได้เลยเป็นกำลังใจให้เนาะสู้กันต่อไป ดี ผมบอกว่าดีเลยไปบอกลูกชาย กำลังใจมาเต็มร้อยเราสู้กันต่อไปอยากรู้ว่าใครชนะถ้าเราไม่สู้เรามันจะท้อไม่ได้เปลี่ยนเป็นทัศนคติตัวเองเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างของตัวเองเปลี่ยนความคิดเราเปิดมากขึ้น ก็ต้องหาวิธีการให้มีรายได้ให้มากขายของสิขายอะไรก็ได้ขายเลย 1. กล้วยทอด 2. โอเลี้ยงชาดำเย็น 3. ลูกชิ้น 4. หมูปิ้ง 5. เต้าหู้ทอดพวกนี้ลองมาหมดแล้วจะมาตกท้ายคือน้ำแข็งไสนี่แหละ ถามว่าเริ่มขายตั้งแต่กี่โมงลุงเริ่มไปซื้อของแต่ 5:30 พอกลับมาลุงต้องทำเบ็ดเสร็จให้เรียบร้อยก่อนที่เขาตื่นประมาณ9 โมงเมื่อเขาตื่นเราต้องป้อนข้าวป้อนยาเขาเราพาเขาไปอาบน้ำหลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วเราพาเขาขึ้นรถ 10 โมงนี้เราก็เปิดฉากในการขาย ลุงจะไปที่เดิมก่อนคือจากหน้าวัดสนไปถึงบิ๊กซีสุขสวัสดิ์อันนั้นเราจะไปประจำ ช่วงแรกๆมันก็โอเนาะก็ประมาณ 50-60 ถ้วยอ่ะขายถ้วย10 บาทคุณอยากกินอะไรคุณตักเลย ในช่วงที่โควิดรอบแรกมามันก็ยังพอทนนะคนมันน้อยลงน้อยลงน้อยลงรายการอัตราการซื้อมันก็น้อยลงจาก80ถ้วยเหลือ40ถ้วยพอรอบใหม่รอบสองเนี่ยมาหนักจาก40 30ถ้วยตอนนี้เหลือแค่20ถ้วยบางทีก็เหลือแค่15ถ้วยของซื้อครั้งหนึ่งขายได้3 วันนะถามว่าถ้วยเท่าไหร่ถ้วย10 บาทเองได้กำไรไหมได้กำไรครับได้กำไรน้ำใจของคุณไงที่คุณมาซื้อทำให้ลุงมีกำลังใจมากขึ้นขายได้กี่ถ้วยก็ช่างแต่อย่างน้อยๆผมได้กำลังใจจากคุณนะทุกคนเป็นกำลังใจ ถามว่าท้อแท้เหมือนกับลุงไหมทุกคนเดือดร้อนทุกคนคิดมากทุกคนมีความกังวลแต่ทุกคนอย่าลืมนะครับต้องมีสติตั้งสติตัวเองให้มั่นคุณลองคิดว่าคุณท้อแท้เรื่องอะไรทำไมถึงท้อแท้กับมันทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีทางออกของมันเองตั้งสติให้ดีจิตใจให้เย็นจิตใจให้มั่นเอาใจของเราทั้งหมดนี้แหละสู้ไป